วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Exness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่ เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเรา และคลิกเปิดบัญชี ป้อนข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่ โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลนี้ สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษ โดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ อักษรตัวพิมพ์เล็ก และตัวเลข คุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์ หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัส partner คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่ และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกรม partner ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัส partner ไม่ถูกต้อง เพื่อให้คุณลองอีกครั้ง นอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความ เพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะนำคุณไปยัง Exness Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ โดยค่าเริ่มต้นแล้ว คุณจะพบบัญชีจริง MT5 ในหัวข้อบัญชีของฉัน ใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แท็บบัญชีทดลอง ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กัน เลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉัน เลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐาน และบัญชีสำหรับมืออาชีพ จากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริง หรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไป คุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้ง รวมถึงเลือก terminal การซื้อขายที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่า leverage สูงสุดที่ต้องการ รวมถึงสกุลเงินของบัญชี โปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลัง สุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้ และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขาย เมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ให้แตะที่เปิดบัญชี เพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉัน ภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลอง โดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้าง ขอขอบคุณที่เลือก Exness วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยืนยันโปรไฟล์ Exness ของคุณอย่างครบถ้วน โดยใช้เบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ เริ่มจากลงชื่อเข้าใช้พื้นที่ส่วนบุคคลของคุณบนเว็บไซต์ของเรา คลิกปุ่มก้าวขึ้นเป็นเทรดเดอร์ตัวจริงที่นี่ อันดับแรก คลิกขอรับรหัสเพื่อยืนยันอีเมลของคุณ กรอกรหัสที่ส่งไปยังอีเมลของคุณที่นี่ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อ เลือกรับรหัสทาง SMS หรือการโทร และกรอกหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นคลิกขอรับรหัส กรอกรหัสที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ถัดไปกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลของคุณให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันข้อมูล คุณจะได้รับข้อความยืนยันการส่งอีเมล หมายเลขโทรศัพท์ และข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ คลิกยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ เพื่อไปยังข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการเงินเป็นแบบสำรวจประสบการณ์การเทรดของคุณ โดยเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการปลดล็อกข้อจำกัดในการฝากเงินและการเทรด เมื่อกรอกข้อมูลทางการเงินครบถ้วนแล้ว ให้คลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนสุดท้าย คุณจะต้องส่งเอกสารยืนยัน ประกอบด้วยเอกสารยืนยันตัวตน และเอกสารยืนยันที่อยู่ที่ถูกต้อง แต่ก่อนอื่น คุณจะได้รับแจ้งให้ยืนยันชื่อตามกฎหมายของคุณ โดยต้องเป็นชื่อที่ถูกต้องและตรงกับข้อมูลส่วนบุคคล เอกสารยืนยัน และชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิธีการชำระเงินที่คุณอาจใช้ในอนาคต หากจำเป็นต้องแก้ไขชื่อ ให้คลิกแก้ไขเพื่อเปลี่ยนชื่อของคุณ จากนั้นคลิกอัปโหลดเอกสาร หรือแค่คลิกอัปโหลดเอกสารเพื่อดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาส่งเอกสารยืนยันตัวตนของคุณ อันดับแรกให้เลือกประเทศที่ออกเอกสารประจำตัวของคุณ จากนั้นเลือกประเภทเอกสารประจำตัวจากตัวเลือก กรุณาตรวจสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเอกสารที่เลือก ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เอกสารได้รับการอนุมัติ คลิกอัปโหลดเอกสาร และค้นหาไฟล์สำเนาเอกสารเพื่อแนบไฟล์ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนส่งเอกสารยืนยันที่อยู่ โปรดทราบว่าคุณสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้ แต่บัญชีของคุณจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วน และจะมีการจำกัดฟังก์ชันการใช้งานบางอย่าง ปฏิบัติตามข้อกำหนดหน้าจอสำหรับเอกสารยืนยันที่อยู่ของคุณ คลิกอัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารเสร็จแล้ว สถานะบัญชีของคุณจะได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนโดยอัตโนมัติ หลังจากตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วย คุณได้ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งหมดเพื่อยืนยันบัญชี Exness อย่างครบถ้วนแล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลด ติดตั้ง และลงชื่อเข้าใช้ MT4 สำหรับ Android ก่อนอื่น ไปที่หน้าเว็บไซต์หลักของ Exness และหาลิงก์ MT4 ในหัวข้อเครื่องมือและบริการ แตะที่แบนเนอร์เพื่อเปิดหน้า MetaTrader 4 ใน Google Play Store แล้วเลือกติดตั้ง แตะเปิดเพื่อเริ่มแอปพลิเคชัน และรอให้การเริ่มต้นใช้งานครั้งแรกดำเนินการเสร็จสิ้น จากนั้นให้คุณลงชื่อเข้าใช้โดยแตะที่เมนูหลัก แล้วเลือกจัดการบัญชี แตะไอคอนบวก แล้วเลือกลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้ว ป้อน Exness บนแถบค้นหา แล้วเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการซื้อขายสำหรับบัญชีซื้อขายที่คุณต้องการลงชื่อเข้าใช้ สามารถดูเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการซื้อขายได้ในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ เพียงแตะไอคอนรูปฟันเฟืองของบัญชีซื้อขายนั้น แล้วเลือกข้อมูลบัญชี ป้อนหมายเลขบัญชีซื้อขายในช่องลงชื่อเข้าใช้ และรหัสผ่านการซื้อขายในช่องรหัสผ่าน แล้วแตะลงชื่อเข้าใช้ ยินดีด้วย บัญชีซื้อขายนี้พร้อมใช้งานบนแอป MT4 แล้ว คุณสามารถเพิ่มบัญชีซื้อขายได้มากกว่า 1 บัญชี โดยแตะที่ไอคอนบวกอีกครั้ง แล้วทำขั้นตอนเหล่านี้ซ้ำ หากคุณต้องการสลับระหว่างบัญชีที่เพิ่มไว้ เพียงกลับไปยังหัวข้อจัดการบัญชี แล้วแตะบัญชีซื้อขายที่คุณต้องการเปิดใช้งาน จากนั้นลงชื่อเข้าใช้ ขอขอบคุณที่เลือก Exness.